สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังทนายรัชพลกันอีกนิดหนึ่งนะคะไปฟังอีกนิดหนึ่งดูเหมือนสต็อกเอ่อแก้วยังเหลือเยอะอยู่ทนายรัชพลก็เลยออกมาหาทางพูดให้เข้าใจว่าเอาไอ้พวยไม่ลงหรอกไม่มีทางเอาไอ้พวยลงแล้วก็มีแก้ววางขายอยู่ข้างๆไปดูกันค่ะ
ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยมีการตั้งข้อหาลุงพลกับป้าแตนนะครับซึ่งลุงพลเนี่ยโดนทั้งหมดสามข้อหานะครับก็คือข้อหาแรกเนี่ยพรากผู้เยาว์ข้อหาที่สองเนี่ยฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยเล็งเห็นผลก็คือเอาเด็กไปปล่อยไว้บนเขาข้อหาที่สามเนี่ยก็คือข้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายศพส่วนป้าแตนเนี่ยโดนข้อหาเดียวก็คือข้อหาที่สามเช่นเดียวกับลุงพลนะครับก็คือเคลื่อนย้ายศพน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่ผมจำได้นะครับ คือไอ้ข้อหาแรกเนี่ยพรากผู้เยาว์นะครับแล้วก็ข้อหาที่สองเนี่ยพาไปปล่อยไว้บนเขาฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยอันนี้ผมว่ายากแล้วนะแต่มันมีข้อหาที่สามอีกก็คือเคลื่อนย้ายศพเนี่ยก็คือเอ่อเหมือนกับว่าพอเด็กตายปุ๊บเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายจัดท่าทางศพให้เป็นอย่างที่คนมาเห็นล่าสุดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันมันยากอ่ะมันยากก็ต้องคือไม่อยากจะด่านะชมดีกว่านะครับว่าตำรวจกับอัยการเนี่ยเก่งมากนะครับที่สามารถตั้งข้อหานี้ได้เพราะว่ามันจะต้องมีการพิสูจน์นะฮะว่าตอนแรกเนี่ยศพเนี่ยอยู่ในท่าทางอย่างไรและก็ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมาช่วยกันจัดท่าทางศพให้มันอยู่อีกแบบนึงซึ่งโอ้โหมันจะพิสูจน์ยังไงอะว่าตอนแรกเนี่ยศพอยู่ท่าไหนแล้วปรากฏว่ามีการย้ายท่ามีการเคลื่อนย้ายศพ มันก็น่าสงสัยอยู่นะครับหรือว่า ตำรวจอาจจะมองว่าเสียชีวิตตั้งแต่กลางๆเขาแล้วก็เอามาไว้ข้างบนเพื่อเพื่อเคลื่อนย้ายศพแล้วก็มีการจัดท่าทางผมก็ยังสงสัยนะว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตตอนไหนกันแน่นะครับแต่ว่าไอ้ไอ้การพิสูจน์ข้อหาที่สามเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากคือถ้าตั้งข้อหาว่าพรากผู้เยาว์แล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนาผมว่ามันพิสูจน์ยากแล้วอะแค่นั้นนะฮะแล้วก็มีการตั้งข้อหาเคลื่อนย้ายศพนี่โอ้โหจะไปพิสูจน์ยังไงอะ ในเมื่อ สองข้อหาแรกก็ยากแล้วแล้วไอ้ข้อหานี้มันต้องพิสูจน์ก่อนนะว่าตอนแรกเนี่ยศพเสียชีวิตที่ไหนหรือว่าเสียชีวิตในท่าทางอย่างไรแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพหรือว่าจัดท่าทางเพื่ออำพรางคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจในองค์ประกอบของความผิดแต่ว่ามันต้องมีการเคลื่อนย้ายหรือว่าความผิดเกี่ยวกับศพแบบก็คือเด็กตายแล้วมีการจัดศพขึ้นมาหรือว่าเคลื่อนไปซ่อนหรือว่าอำพรางอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะรัชพลก็ออกมาพูดถึงข้อกล่าวหาข้อหาที่ทั้งสองคนผัวเมียได้รับทำนองว่า ไอ้สองข้อแรกไอ้พรากแล้วไอ้เจตนาฆ่าเนี่ยก็พิสูจน์ยากอยู่แล้วนะคะ ไอ้เรื่องเคลื่อนย้ายศพเนี่ย รับรองว่าคือมันพิสูจน์ไม่ได้ คือสรุปทั้งหมดที่รัชพลพูดก็คือว่า ทุกอย่างข้อหาทุกทั้งหมดที่มีกับจำเลยสองคนผัวเมียในคดีน้องชมพู่เนี่ย ไม่น่าจะพิสูจน์ได้โดยถ่องแท้ว่าได้กระทำจริงๆนะนั่นก็คือว่าสองคนนี้จะรอดด้วยการยกประโยชน์แห่งความสงสัยเพราะไม่สามารถพิสูจน์ให้ถึงที่สิ้นสุดได้ว่าได้กระทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นข้อหาใดๆก็ตามทีโดยเฉพาะเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันต้องเน้นการเคลื่อนย้ายศพอย่างเดียวเหรือข้อหาที่เขาโดนเนี่ยจริงๆแล้วเขาโดนข้อหาอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะนี่คือข้อหาที่จำเลยที่หนึ่งได้รับนะคะเราก็จะเห็นทุกข้อหาทีนี้มาดูเอาเฉพาะจุดที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือว่า และร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพจะเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป นี่คือข้อหาจริงๆนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เคลื่อนย้ายศพร่วมกันกระทำใดๆต่อศพ หรือสภาพแวดล้อมรอบๆที่พบศพก่อนที่การชันสูตรจะเสร็จสิ้น ที่จะมีผลให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป อันนี้คือข้อหาที่โดน ถามว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเคลื่อนย้ายไหมถึงจะเข้าข้อหานี้ไม่ใช่ค่ะ มี นายแพทย์นิติเวชเนี่ยหมอชันสูตร ได้ยืนยันว่าเด็กเสียชีวิตตรงนั้นแหละ ไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากไหนแต่การจัดท่าทางการอะไรอย่างอื่นอย่างเช่นที่ฉันพูดเสมอว่าการกระทำต่อศพเพียงเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นการกระทำต่อศพอย่างเช่นถอดรองเท้าแล้วก็เอาไปวางไว้เป็นเบาะแสให้คนตามมาเจอ ถอดกางเกงเพื่อให้ทำให้มองว่า เอ๊ะเป็นคดีอาชญากรรมทางเพศหรือเปล่า ตัดเส้นผม เพื่อทำให้เชื่อว่านี่มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์สามอย่างนี้นะคะมันจะเข้ากับการร่วมกันกระทำการใดๆต่อศพ โดยเฉพาะเรื่องเส้นผมตัดเนี่ย อันนี้มัดได้แน่ไอ้ตัวเนี้ยอีเถิกอาจจะไม่โดน แต่ไอ้พวยเนี่ยโดนแน่ไอ้เรื่องกระทำต่อศพเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีผม ที่ถูกพบอยู่ข้างศพไปอยู่ในรถมัน ตรงนี้แหละค่ะ อย่างน้อยตรงนี้ก็เอาได้แล้วทีนี้ ถ้าเอาตรงนี้ได้ว่ามันเป็นคนตัดมันน่าจะเป็นคนตัดถึงได้อย่างนี้อย่างนี้ ใครล่ะเป็นคนพามาทิ้งไว้ตรงนั้นให้ไปโดนตัดผม โอกาสที่จะเชื่อมโยงกับข้อมูลอื่นๆว่าเห็นในที่ใกล้ๆกับที่ซ่อนเด็ก ก่อนที่เด็กจะ รู้สึกตัวแล้วก็หนีขึ้นเขามาแล้วจากนั้นพอหมดแรงก็ไปโดนตะครุบได้อีกทีนึงแล้วก็ถูกเอาไปไว้ตรงนั้น เพื่อให้เสียชีวิต เห็นไหมคะมันจะโยงได้อยู่ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าจะมองอย่างที่ทนายรัชพลพยายามจะบอกว่าอู้ยเอาอะไรไม่ได้หรอก งานนี้รอดชิวๆในขณะที่ดิฉันมองว่าโอกาสรอดยังพอมีแต่โอกาสลง มหาศาลอยู่เหมือนกัน ดิฉันมองแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าศาล ท่านจะมีมุมมองเหมือนของใครเหมือนรัชพล จ้องขายแก้ว <laughs> หรือเหมือนอียาน ก็ต้องแล้วแต่ว่าศาลจะมีดุลพินิจแบบไหนอันนี้เราก็ต้องรอวันที่ยี่สิบ แต่การที่รัชพลต้องออกมาพยายามสร้างความมั่นใจให้ เอฟ ซี พอตอ รัชพลก็มีเหตุผลของรัชพลค่ะนะกองแก้วข้างหลังอะสต็อกยังเหลือเยอะ มาพูดอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวโอ้โหแก้วขายดีอย่างแน่นอน <laughs> เรามองกันคนละมุมจริงๆค่ะแม้ว่าเราจะเคยอยู่ทีมเดียวกันแต่ดิฉันมองว่าเนี่ยถ้ามันมีร้อยเรียงตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้มันสาวไปถึง ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง แล้วก็เลยต้องไปลุ้นอยู่กันว่าดุลพินิจศาลจะเป็นอย่างไรมองแบบไหนมองมุมไหน ดิฉันเชื่อ ว่าศาลท่านใช้ดุลพินิจ ได้ดีและถูกต้องอย่างแน่นอนไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะ เราก็รอวันที่ยี่สิบแล้วกันค่ะ แต่ดิฉันบอกได้อย่างหนึ่งนะคะว่าการที่ทนายรัชพลเป็นทนายดังทนายใหญ่ ทุกคนรู้จักกันออกมา วิเคราะห์คดีนี้นะคะ โดยที่วิเคราะห์ไปในทางที่ว่ายกแน่ยกแน่ยกแน่แต่ ข้อมูลที่รายละเอียดที่หยิบยกมามันยังขาดขาดเกินเกินมันทำให้ความน่าเชื่อถือในการวิเคราะห์ของทนายรัชพลเนี่ยลดลงอย่างเช่นต้องบอกว่าต้องเคลื่อนย้ายศพแต่ ข้อหาจริงๆมันคือการกระทำใดๆต่อศพ และสภาพแวดล้อมศพ ทนายรัชพลไปเน้นว่าต้องเคลื่อนย้ายแล้วต้องรู้มาก่อนว่าก่อนหน้านั้นศพนอนอยู่ในท่าไหนอะไรยังไงตรงนั้นมันไม่จำเป็นค่ะ แค่ตัดผมศพ เพื่อที่จะให้เชื่ออย่างนู้นอย่างนี้มันก็เป็นการกระทำต่อศพแล้วนะคะ ดังนั้น อย่างที่ดิฉันบอกถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่วิเคราะห์คดีแล้วไม่แม่นข้อมูลอย่างไอ้พวกทนายปลาส้นตีนทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้การวิเคราะห์นั้นด้อยค่าไปค่ะ